สวัสดีครับทุกคน ผมพี่โตขอต้อนรับสู่เกม Bleach Heat The Soul ภาคที่ 6 ใน part ที่ 2 เอาล่ะมาต่อกันในเรื่องของการปรากฏตัวของอารันคากันต่อเลยครับ มา ด่านที่ 17 นะครับ Story
こっからは平子
อันนี้ก็เป็นตอนที่อิจิโกะกลับมาที่โลกปกติแล้วนะครับ
ソウルソサイティでの事件も一段落し、いろあ、
เหมือนว่าเขาได้เจอกับตัวละครคนหนึ่งนะครับ
謎のイケメン転校生。
ผมจำชื่อเขาไม่ได้แต่เหมือนว่าอันนี้เขาเคยเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 1 มาก่อนนะครับ อดีตหัวหน้านะครับ
やれやれ。ほな早速
เมื่อก่อนไอเฟนเขาเป็นลูกน้องคนนี้นะครับ
ハンサム。
言ってること。
เหมือนว่าเขาโดนหักหลังนะครับจากไอเฟนนะครับ มาลุยกันหน่อย
てめえは誰だって聞いてんだ。
เฮ้ยนี่แกเป็นใครกันเนอะ
そない俺が何者か気になるやろ。
เฮ้ยไม่อยากพูดมากอะ
しゃあない。
เพราะงั้น
ほれ、よう見。
มาไฟกันดีกว่า
これ、
ไม่ต้องพูดเยอะ
なんや。
フォローの。
ฮะฮอนโล่เหรอ เจ้านี่มัน
せや、斬魄刀にホローの仮面。もうわかるやろ。俺は死神からホローの領域に足を踏み入れたもん。バイザー。
นะและคนนี้เขาก็มีหน้ากากของฮอนโล่นะครับอิจิโกะก็งงว่ามันเป็นใครกันแน่
お前の同類や。俺らんとこ来い、イチゴ。お前はそっち側におるべき人間やない。
俺は死神だ。おめえらの仲間じゃねえ。
มาคนอย่างแกต้องเจอบังตอของฉัน มาครับได้เวลาแล้วตัวประกอบหัวส้ม
Can you survive?
เรดี้ไฟ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยโอ้เจ้า
行くで
อีเฟ counter hit เจ็บจัดเลย
よっ、
อ๋ออ๋อ
行くで
เฮ้ยเจ้าเฮ้ย โอ้ ไม่ได้
行くで
อ๋อ เฮ้ยเจ้าเฮ้ย โอ้
よっほっ。
ฮึบฮึบฮึบเออ เออบังไค ฮึบเจ้าฮึบเจ้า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 
本気で行くぜ。
เราไปฟัง เกฟกาเทนโช แรงเอสไป เฮ้
これで終わりだ。もう俺につきまとうな。
ほんま、何
อะไรกันน่ะหนีเหรอ
しゃあない。
ช่วยไม่ได้นะ
気長に行こう。
ไม่มีด่านลับนะครับ เอาละโอ้นี่ไงเป็นตอนที่พวกอะไรเอสปาด้ามานะครับ เป็นตอนที่อุคิวาระเข้ามาใช่ไหมกับอีกตัวหนึ่ง ลืมชื่อหมดแล้วอ่ะไม่ได้ดูนาน
ちょっと真面目に行こうか。お前も知っとる通り、あん時
ああ、やつ、
อันนี้ถ้าเป็นตามในอนิเมะอิจิโกะเขายังแบบ
遅れ。
สับสนกับตัวเองอยู่นะครับ
挽回だと。
บังไคนั่น
それに
หรือว่าจะ
その斬魄刀、
เป็นเจ้านั่นน่ะ
例の死神か。
ถ้างั้นฉันจะขยี้แกเอง อ๋อถ้าจะไม่เป็นไรนะไอเฟนเข้ามาตามล่านะครับให้มาดู
チャドと井上を
ชายที่อะไรนะผมสีส้มบาใครสีดำนะครับ
やったのはてめえだな。
ตามอนิเมะ
もらうぜ。てめえの右腕。
ลุยกันดีกว่า อะไร2ขีดอย่าบอกอีกฝ่ายมีเลือด2หลอดนะ
Can you survive? Ready?
โจโอเคถูกต้อง ฮึบเจ้าเฮ้อ เจ้า โอ้โอ้ต่อยาวๆก็จบแล้วเมื่อกี้ เฮ้อเจ้าเจ้าเจ้าโอ้โห2หลอดถึงจัดจัด เฮ้อเจ้าเฮ้อ แต่เลือดเยอะก็ไม่กลัวนี่นะฮึบเจ้าเจ้าเจ้า เอานะ ฮึบเจ้าเจ้าเจ้าเน้นจับเป็นหลัก เอาละ
見せてやれるのは一瞬だ。
เจอนี่เลยฮึบเจ้าเจ้าเจ้าฮึบเจ้า
本気で行くぜ。
รับซะเอาไปโดนจึ๊บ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 
本気で行くぜ。
ต่อไปซะจึ๊บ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 
本気で行くぜ。
ไม่โดนเหรอ
本気で行くぜ。
เอาไปดิ เหลือเฟือ โอ้ไม่ได้ละ อ๋ออ๋อจับไม่ทัน เอ้ยเอ้ยเออโอเค มาจึ๊บจึ๊บจึ๊บก็ไม่ยากนะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ <laughs> แล้วอย่างเงี้ยเลยครับได้ง่ายๆพอมาสตาร์ทแล้วก็ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ <laughs> เมื่อก่อนชอบเล่นเกมนี้มากนะ
見せてやれるのは一瞬だ。
ลุยแล้วนะ เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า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 
本気で行くぜ。
โอ้ย โอ้เน่ะนี่
本気で行くぜ。
นี่นะโอ้โห
本気で行くぜ。
ไม่โดนอีกอะ ฮึบจึ๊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 บ
本気で行くぜ。
ฮึบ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 ตบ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 
本気で行くぜ。
เอ้ย
本気で行くぜ。
รับไปซะ เจสกาเทนโชแรงเอ ฮะ
くそ
เฮ้ยเจ้าบ้านี่
ガキが！
まだ立っていられるのかよ。見た目通りタフだな。
うるせえ！
も
มีปัญญาแค่นี้ได้ไง
う終わりにさせてもらうぜ。
โนหูน่ะ งั้นก็มาจบกันเลย ผลด่านลับนะครับ ถ้าเป็นตามอนิเมะเหมือนว่าอิจิโกะเขาโดนอะไรนะฮอลโลตัวเองควบคุมอยู่ใช่ไหมอิจิโกะร่างขาว อันนี้เป็นตอนอ๋อก่อนหน้านี้โอเค เป็นตอนที่แชงกับอิโนเอะเขามาเจอก่อนนะครับตอนนั้นอิจิโกะยังนอนอยู่บ้านอยู่ <laughs> แต่ยอมรับนะใครดูอนิเมะบีดอ่ะอาจจะขัดใจหนึ่งมันจะมีตอนพิเศษมาให้ไงตอนพวกเบาเนี่ยอาจจะเบื่อหน่อย
なんだお前ら。井上、
อิโนเอะ
下がっていてくれ。
เรามาตัวด้วย
Can you survive?
โอ้โหเราสเตรง
Ready? Fight!
เอสอุ้ยอุ้ยมัด
おらよ、
ฮูรายู
叩き潰す。
手間かけさせんな。
นี่ บีมอร่อยเลย
手間かけさせんな。
<laughs> แต่ท่าเนี่ยแหละ
手間かけさせんな。
<laughs> เอาดิ
手間かけさせんな。
เรียบร้อย <laughs> แรงเอส <laughs> ง่ายๆเลย Winner
なんだゴミか。
อะไรกันเจ้านี่ ไม่เท่าไรเลย โอเคนี่เป็นตอนที่โกบอกว่า ไม่สามารถแบบสู้ได้ต่อแล้ว
俺はだが動きがさんで
แต่เอาจริงนะอันนี้มันไม่ได้สู้เยอะขนาดมันสู้แป๊บเดียวแล้วก็วูบเลยจิโกก็วูบลงไปเลย แล้วก็โดนแบบกระทืบกระทืบ
なんだか知らねえが急に動きが止まりやがった。
นี่ไง โอ้ยเป็นไรไป ไม่เหมือนเมื่อกี้เลย
終わりだガキ、潰れて消えろ。
จบกันแค่นี้ละ
ああ、
ฮะ
おお、もう遅くなっちゃってすいません。
โอ้ แม่โทษที่มาช้านะครับ
黒さん。
なんだ、
อะไรกันจากพวกนี้
次から次へと邪魔くせえ連中だぜ。割って入るってことはてめえから殺してくれって意味でいいんだよな。
อย่าโดนอีกเหรอฮะ มาได้ฟัดกันอีกแล้วคราวนี้2 รุม 1ถามว่ามัน <laughs> ยากไหมไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ในตาอนิเมะเขาเก่งกว่านะเขาเก่งกว่า 2 คนนี้
Ready?
ไฟ ฮึบจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มานี่วะ เปลี่ยนตัวไงวะผมลืมแล้ว
いけませんね。
อีกเกมแม็กเซ่เลย เปลี่ยนละโอเค เจ้า เอาละ ฮึบจุ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  เฮ้อเฮ้อ
行くぞ。
เรียบร้อย
頃合いじゃの。
โอ้ counter hit
気をつけろよ。うまく加減できぬぞ。
โตเข้าไปเต็มๆ ประสานต่อ
気をつけろよ。
มา เฮ้อ แรงเอส แบบเท่ๆ โอ้ยอ่ะ
潰す、ぶっ潰す。
น้อยแต่พวกแก
こやつ、思ったよりやりよる。竣工状態で打撃しなかったのはミスじゃったか。
อันนี้เหมือนพวกแกแค่มาช่วยแล้วถ้าตามอนิเมะอะไรนะพวกนี้ก็ถอยเลยนะครับ โอ้นี่ไปตอนกินจอมาตัดไปไกลแล้วเนี่ย โอเคมา เดี๋ยวบอกได้เป็นลูเคียนะ
俺はだが
ใช่ไหมได้เป็นลูเคีย
率いてき
<laughs> แล้วเหมือนต้องเอาตัวรอดจากโอ้กินจอตีแรงจะไม่ผิดในเกม
あらんか死に。
พอได้ไปตามอนิเมะพวกเอสปาด้านี่ตัวโหดมาก
アランカル・セスタ、
อารันคาหมายเลข6
グリムジョーよろしくな、死神。
กรินโจ
なんだこやつの霊圧は。
อะไรกันเจ้านี่
こやつも
ระดับวิญญาณไม่ธรรมดาเลย
アランカル。霊圧のレベルが違いすぎる。
เป็นตัวละครที่หลายคนชอบนะ
イチゴ、一旦引くぞ。
<laughs> เพราะในภาคในสงครามเลือดพันปีเขาก็กลับมาใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ดูเลยนะ ผมไม่ได้ดูเลย
Can you survive?
บางคนเขาชอบบางคนก็ไม่ชอบ
Ready? Fight!
อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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 โอ้โหตีแทบไม่เข้า โอ้อ้อโอ้ ฮึบฮึเจ้าเฮ้อ โหมันต่อยกัน เฮ้ยก็ป้องกันไม่ได้ด้วย ฮึบจับจับไอ้นาย ฮึบฮึบนี่นี่นี่ เฮ้ยอ่ะ นี่ใส่เข้าไป แรงฟรีโอเค
やっぱこっちじゃねえか。
เฮ้ยไม่เห็นเท่าไหร่เลย บ้าเด้อ แพ้ครับ มีด่านลับไหมเอ่ย <laughs> ถ้ามีต้องเหนื่อยแน่ โอเคไม่มี <laughs> ไม่มี มาต่อ ดีแล้วไม่มีครับเหนื่อย
アランカルを率いて現世に
มาอิจิโกะมาแล้ว
ルキア、そし
อะไรเป็นตอนที่อิจิโกะแบบไหนก็โชว์เหมือนกันแต่กิจอเขายังไม่เอาจริงเลยนะยังไม่เอาจริงเลย
ルキア！
ดูเชื่อ
てめえ！
นี่แก มา บังอาจ มาทำคู่นางเอกฉัน
Can you survive? Ready? Fight!
ฮึบเจ้าเฮ้อ บ้าเลยฮึบ อ้อ ดูโอ้ดูอ๋อ เจ้า กันไว้ โอ้ อันนี้ใส่หน้ากากไม่ได้กดตอนนี้ไอ้
その調子だ。
เฮ้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่ท่าเดียวเคี้ยวเพลิน เฮ้ยอ่ะอ้อ นี่อ้อโอ้โหมัน counter hit อีกอะ นี่นี่ นี่ ฮึบเจ้าเจ้าเจ้า
見せてやれるのは一瞬だ。
ลุยแล้วนะ เจ้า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 
本気で行くぜ。
ไม่โดน
本気で行くぜ。
เกสกาเทนโชแหลงบี โอ้ยเหนื่อย
なんだ
อะไรกัน
今のは。そんな技、ウルキオラからの報告に入ってなかったぜ、死神。
เอ้ย
がっかりせずに済みそうか、アランカル。
สนุกสนุกชอบ
上等じゃねえか死神。これでようやく殺しがいが出てくるってもんだぜ。
สิ่งที่กินจอเขาต้องการคือการต่อสู้นะครับ
次はこっちの番だ。
มาลุยกันเลย จะชักดาบครับ
刀を収めろ、
ไปพอแค่นี้ก่อน
グリムジョー。
当然。
独断での現世の侵攻、完全な命令違反だ。戻るぞ。
กลับกันได้แล้ว
お前への処分は
อย่าสู้เยอะเดี๋ยวพระเอกตาย
レコメンドで下される。
อีกไม่นานมันจะกลายเป็นตัวประกอบในอนาคต22ต่อไปมีด่านแล้วไหม โอ้มีเว้ยโอเคขอไปเก็บสักครู่ครับ เรียบร้อยครับผู้ชมได้แรง S มาแล้ว ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> พอที่ผมเล่นเมื่อกี้แบบว่าเอาเท่หน่อยอย่างนี้นะเอาเท่หน่อยนะ แต่อ่ะคราวนี้ไม่เอาเท่แล้วไม่เอาเท่แล้ว อ๋อนี่เป็นตอนที่นะครับพวกกินจอกลับฐานไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นตามอนิเมะกินจอโดนตัดแขนมั้งเพราะคนนี้
謝罪の言葉はどうした、
มา
グリムジョー。
別に。
Can you survive?
Ready
Ready?
โอ้
Fight!
ครึ่งต่อครึ่ง นี่นะครึ่งต่อครึ่งเลือด เฮ้ยจ่อเฮ้ยจ่อโอ้โหดาบ เฮ้ยจ่อ เฮ้ยจ่อเฮ้ยจ่อ เฮ้ยจ่อเฮ้ยท่าฟันเป็ดมาก
挽回。
บังไข่ โอ้โหเฉียด เฮ้ยเฮ้ยจ่อแรงเอส วินเนอร์
大義だ。お前の行いに忘れもない。
เป็นยังไงวิชาดาบฟันเป็ดของข้าน่ะ ไง <laughs> มาอ๋อตอนนี้เป็นตอนที่จิโกะฝึกวิชาอยู่มั้ง เหมือนต้องเอาชนะจิตใจตัวเองนะครับกับฮอลโลตัวขาว
グリムただじ
ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่หลายคนชอบนะ
力あらた
เขาจะเรียกว่าไว้กันใช่ไหมบางคนเรียกว่าไว้บางคนเรียกจิโกะขาว
ほんまひらな
ผมชอบนะ บางใครแบบสีมันสวย <laughs> สีขาวมัน มัน
どうした？
ไอ้ว่าไงเป็นอะไรไป
ずいぶん浮かねえ顔してるじゃねえか。
เมื่อกี้ทำอะไรเหรอ ฮะ
残月のおっさんは
ซันเกสึ
どこだ？
ทำไมกัน
イチゴ、
อิจิโกะ
てめえは分かっているかどうか知らねえが、俺と残月は
แกรู้ไหมว่าซันเกสึคืออะไร
もともと一つなんだぜ。俺の力が増大し、支配権が俺に移り、残月は俺の一部になっ
อันนี้เหมือนเป็นคำที่ซันเกอะไรอิจิโกะขาวพยายามบอกใบ้บอกนะครับ
それだけの話だ。
そうかい。
คือเจ้าตัวแกก็ไม่ได้ร้ายหรอกครับ
それならここで俺がてめえを倒せば、
พอจะมาแบบว่าเฉลยทีก็น่ะสงครามระเบิดปีเลยอะ
残月のおっさんはまた俺の霊力の中心に戻ってこられるってわけだ。
無理だね。
มา
その前に俺がてめえを潰して、俺が王となる。
มาซัดก กันหน่อย แม็กเหรอแม็กทั้งคู่เลยปะเนี่ยอย่าบอกนะ จะได้ยัดเต็มๆไปเลย
Can you survive?
ไหนดีโอเค
Ready? Fight!
ฮึบจ้าเฮ้อ
見せてやれるのは一瞬だ。
ลุยแล้วนะ เฮ้ยจ้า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 เฮ้ยจ้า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 เฮ้ยจ้าไฟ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 
本気で行くぜ。
นี่นะ
楽しくやろうぜ。本気で行くぜ。
รับไป นี่ เขี้ยวจันเธอทะลวงสวรรค์ แรงเอสไป
忘れんなよ。
อย่างครับ
てめえに隙があれば、俺はいつでもてめえの頭蓋を踏み砕くぜ。悪いな。させねえよ。
โอ้ปลดด่านลับด้วยนี่เป็นตัวอะไรเอ่ย อ๋อเป็นตอนที่โกะอะไรนะใส่หน้ากากครั้งแรกใช่ไหม ตอนยังควบคุมไม่ได้ มาข้ามไปเลยครับ เพราะยิโกะตอนใส่หน้ากากบนตรงเขามีพลังข้อดีคือเขาโจมตี
当番やし、
ได้อะไรนะ
あたしから行くわ。
ถ้าโจมตีเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับ เขาจะสามารถนะเวลาโจมตีปกติมันจะมีกิฟต์การ์ดเทนโชออกมาครับ
Can you survive?
แล้วโจมตีเร็วขึ้นอีกมั้ง
Ready? Fight!
แล้วนี่ไม่จำกัดด้วยโอ้โหตีไม่เข้า you know โอ้ no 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 no
甘い。
นึบ นี่ อ้อ นี่แน่
甘い。
ฮึบ ย่า
甘い。
จับไม่ยอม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 อ่ะโอ้ โอ้โอ้สู้ไม่ได้ถ้ามันดีกว่าเรา
甘い。
เน้นจับเป็น หลัก
本気で行かせてもらうで。
มา
行くで。行くで。
ปึ๊บ
ねえ、
โอ้โห damage 47โคตรเบา
行くで。
ไป
ねえ、
เอ ไม่แย่
ウィナー。
ฮะ
時間や。変わるで。
ก็เป็นตัวละครที่ใครชอบเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วอะตัวละครแต่ละตัว ไม่ดูบีตั้งแต่โอ้โหมอต้นแล้วมั้งอะ ตอนนี้ผมก็นะจะ30แล้ว <laughs> ไม่ได้ดูบลีเลย ตัวไหนจำได้ก็จำไหนจำได้ก็ไม่จำครับ
精神世界での戦いに勝った俺は
แต่ฟันเอกบลีที่ผมจำได้คือเพลงมันเจ๋งเพลงมันเจ๋งหลายเพลงมาก
天アホて
มาอันนี้เป็นตอนที่ฝึกใส่หน้ากากใหม่ๆ เริ่มจะฝึกแบบว่าถอดเข้าถอดออกนะครับอยู่ให้นานที่สุด
手にホロか解くなって言うてるやろ、ハゲ。
ควบคุมฮัลโหลหน่อยสิ
アホかてめえ、今のは解いてなかったらヤバかった
มันไม่ง่ายแล้วนะ
やかましいわ。やばいところまでやんのが修行や。
อันนี้ก็เป็นลูกอะไรนะเป็นคนในหน่วยของอดีตหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งนะครับ จำชื่ออะไรไม่ได้แต่ คิดถึงตัวละครหลายตัวมากแต่ลืมหมดแล้วเนี่ย
Can you survive?
Bleach Rebirth Soul ผมก็อยากเล่นเนื้อเรื่องแต่เขาบอกว่ามันมี bug อะไรเยอะแยะมากเลยไม่ค่อยกล้าซื้อมาเล่นเนี่ยแหละ เดี๋ยวคิดอีกทีครับอาจจะซื้อมาเล่น <laughs> อาจจะซื้อมาเล่น อาจจะนะ นี่รองเท้าแตะพิฆาต อะไร
ハゲが
เฮ้ยอย่าเอา นี่นะ
ハゲが
เท้าแตะไป <laughs>
出な
น้อยนะ
出してからの初動が遅い言うてるやろ。
พลังหน่อยสิ
一撃で決められたらしまいやぞ。
อย่าเอามาพุ่งพล่าน
やっぱりそない簡単に
ให้ตายไปสิ มาแล้วเหมือนตอนนี้อะไรพวกกินจอฮอก็กลับมาอีกแล้วนะครับ อิจิโกะก็เลยจะไปลองวิชา <laughs> ได้ของใหม่ต้องลอง แต่เหมือนว่าตอนแรกมาอยู่ได้แค่ประมาณ11วิใช่ไหมหรือ12 13วินั่นแหละ
紅玉の
เขาเรียกว่าอะไรนะเหิบวิชาใหม่ <laughs> เหิบวิชาใหม่ แต่ยอมรับว่าตอนเขาใส่มันเท่จริงนะดีไซน์มันสวยจริง มา
挽回かよ。
บังไคเหรอ
それがどうした。
แล้วมันยังไงเหรอ
忘れたのか。
ลืมไปแล้วหรือไง
てめえはその挽回で俺に手も足も出なかったんだぜ。
บังไคของแกน่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
そっちこそ忘れたのか。
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ
てめえは挽回した俺の技で
แต่ว่าบังไคของฉันน่ะ ยังมีของเด็ดอีกนะ
その傷をつけられたんだぜ。
その程度が自慢か。じゃあてめえはここで死ぬしかねえな。
อย่างนั้นเหรอ งั้นแสดงของเด็ดของแกฉันเห็นหน่อย มาครับตอนนี้ไม่สามารถโจมตีธรรมดาเข้าได้แล้วนะครับเราต้องใส่หน้ากากอย่างเดียว อย่างแรกโจมตีมันเสียหลักไปก่อนแล้วก็ คอยเติมชาร์จไปเรื่อยครับ เฮ้อ เออ นี่นะ เอาละ โอ้ โทษทีให้รอนะ หลังจากนี้แหละของจริง ฮึบเจ้า เฮ้อ เฮ้อเจ้าเฮ้อเจ้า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  เฮ้อเจ้าเจ้าเฮ้อเจ้าเฮ้อเฮ้อเจ้าเจ้า เออเออ พอเวลาใส่มันจะดูดเกจไปด้วยนะครับต้องระวังเกจด้วยคอยบริหารเกจให้ดีครับ เฮ้อเจ้า โอ้โอ้ เฮ้อเจ้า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 เฮ้อเจ้าเฮ้อเจ้าเฮ้อ แรงซี โอ้ย
終わりだ。
จบกันแค่นี้แหละ
グリーンジョー。
กรินโจ
仮面か。
แย่แล้ว
終わりだな。
จบกันแค่นี้เลยเจ้ายมทูต
やれやれ。
ให้ตายสิ
ほんまは死神の戦いに手出すん
ฉันก็ไม่อยากยุ่งกับพวกยมทูตเท่าไหร่หรอกนะ
嫌やねんけどな。しゃあない。
แต่ว่านะ
くそが。
หน่อยแน่แกตายซะ
任務完了だ。戻るぞ。
กลับกันได้แล้ว
キオラ。
โอคิโอระ อ้าวจบแล้วเหรอ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับอันนี้เป็นด่านที่อะไร29นะส่วนอันนี้ล่ะ มีด่านลับนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บสักครู่หนึ่ง เรียบร้อยครับได้แรง A มา ไหนมาดูด่านลับกันหน่อย อ๋อเป็นตอนที่โทชิโร่ต้องสู้กับคนนี้ตามอนิเมะ มา
あんたずいぶんおしゃべりね。
お姉さん、やらしい体してるよね。
รุ่นพี่ พี่สาวคุณนี่มันน่าขยี้จังเลย
Can you survive? Ready?
Ready ไฟเฮ้อจะตบตบตบ ตบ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  ตบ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  เฮ้อเจ้าเจ้าเฮ้อ เฮ้อเจ้าโอ้ ฮึบช้าไป เฮ้อเจ้าเฮ้อ ฮึบเจ้า โอ้ ฮึบ เจ้า
限定解除。
เทนเคไทโช
気を抜きすぎだ。
รับไป เอ้าไม่โดนเหรอ อ๋อโดนแล้วแต่ยังกันได้โอ้โหอย่าขอเท่หน่อยขอเท่หน่อยขอเท่หน่อย
気を抜きすぎだ。
ขอเท่หน่อยเฮ้อ เรียบร้อย
天然氷。
Rank S เย้
悪いな。
เรียบร้อย
8本じゃ足んなかっただろ。
ว้า จบแล้วครับกับเนื้อเรื่องบทที่ 3 นะครับ โอเคก็สำหรับเกม Bleach Heat The Soul ภาคที่ 6 ก็ถือจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม